สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saiyfon Thongpaserd แซนแนวเนาะเมื่อนี้สายฝนก็แบบว่า เออหลังจากที่แบบว่ามาสงกรานต์ประมาณเอ่อจักมือว่ะ ประมาณสี่ห้ามื้อแล้วทุกคนสี่ห้ามื้อมื้ออื่นกับว่าประมาณมื้ออื่นกับวันที่สิบแปดเนาะสายฝนก็จะกลับเวียงแล้วเดี๋ยวมื้อนี้สายฝนจะมาเฮ็ดคลิปเอ่อรีวิวเฮือนสายฝนเนาะหลายๆคนอ่าถามเข้ามาว่าเมื่อบ้านแล้วอ่ารีวิวเฮือนให้แน่รีวิวอ่า ครอบครัวว่ามีไผแน่ไผแน่เนาะเดี๋ยวมื้อนี้สายฝนจะมา รีวิวเนาะนี่ทางหลังนี้เนาะคือบ้านสายฝนเองเนาะหลายๆคนคงจะคิดว่าโอ้ยสายฝนคือแบบ ไฮโซเนาะอยู่ในเมืองไฮโซแบบ ไปลิ้นไปกินแบบใช้เงินฟุ่มเฟือยอันที่จริงนะมันบ่แม่นเนาะเพราะว่านั่นมันคือเวขของสายฝนเนาะอันที่จริงแล้วสายฝนก็แบบว่าเป็นครอบครัวที่บ่แม่นว่าทุกข์เนาะบ่แม่นว่า ทุกข์แต่ว่าพออยู่พอกินเนาะ นี่ทางหลังเนาะเดี๋ยวสายฝนจะพาเข้าไปเบิ่งเลยว่า เฮิรนเป็นจังใดเนาะถ้าหลายๆคนที่แบบว่าเบิ่งคลิปนี้แล้วอาจจะรู้ว่าการใช้ชีวิตของสายฝนคือแบบ มันต่างกันกับอยู่ในเวียงเลยเพราะว่ามาอยู่บ้านเฮาแล้วมันจะแบบบ้านนอกเนาะมันนอกแต่ว่า ก็เกิดอยู่ในครอบครัวที่แบบว่าพออยู่พอกินเนาะก็บ่บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยอย่างเฮิรนก็คือแบบหลังเก่าๆอยู่เนาะอันนี้ก็คือจะสร้างใหม่เนาะทุกคน ก็แบบรวยอะเนาะ นะก็ก็รถใหม่ไง อันนี้ก็รถจักรไง เนาะ อ้ายแต่แล้วขี้ตมอ่ะ ทางก็จะฝนก็มีแต่ขี้ตมอ่ะทุกคน ก็แบบว่านี่ เนาะอันนี้ก็คือทางเข้าเนาะ ทางเข้ามาแต่ทางใหญ่ก็ประมาณห้าร้อยเมตร ใน นี่ก็คือเฮิร์นโอ้อันนั้นก็คือไม่แผ่วะ โอ้คักเนาะบักน้อยๆนี่ มาสีขาวหวะ น่ะ โอ้ยอันนี้ก็รถสายฝนเนาะที่ว่ากำลังจะ หากล้างแล้วฮะต่ำสู่นี่ล้างแล้วแบบแจ่มๆเลยนี่ ปื้ยบักฮะต่ำมึง แต่พอแต่แม่เดี๋ยวกูบ่เคยอาบน้ำให้เด้อมีแต่มึงนี่แหละให้กูอาบน้ำให้นะนะมื้ออื่นก็สิกลับเวียงแล้วเพิ่นก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นงามๆสั่นตัว เนาะอันนี้ก็ทางทางนี้ก็เป็นเฮือนเด้ออันนี้ก็เป็นเฮือนหลังนึงแต่ว่าเป็นเป็นเฮือนของอ้ายอ่าเบิ่งรีวิวเฮือนใหม่เนาะ โอ้ ใหญ่เลยนี่ ก็ใช้งบประมาณ สี่ห้า ล้านตื้อกีบเนาะ อันนี้ก็บ้านเก่าเนาะ โอ้ ตอนนี้พอยังบ่ทันมาแต่หน้าเนาะ พ่อแม่ยังบ่ทันมาเออพอบ่ทันมาแต่หน้า เดี๋ยวถ้าให้เพิ่นมาก่อน เมื่อนี้สมุนก็แบบว่า หลังจากไปเล่นสงกรานต์มาเมื่อวานนี้มื้อนี้ก็ คนขี้แกบไปใส่หน้าแล้วท่านผู้ชม มาไปกับโพโพ ไปไส
ไปเอาขี้แกบใส่หน้า
<laughs> เมื่อวานนี้ไปไสวานนี่
ไปเดินเที่ยวสงกรานต์
<laughs> เมื่อวานนี้ไปเที่ยวสงกรานต์เนาะมื้อนี้เอาขี้แกบไปใส่หน้ากับอีโพเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะไปกันเลย ตอนนี้ขี่รถตอกๆไปเนาะ อันนี้คือสภาพบ้านสายฝนเนาะ ตอนมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเนาะแต่ว่า มื้อนี้เอาขี้แกบไปใส่หน้าเนาะเมื่อวานนี้ไปเล่นหลายบอนแล้ว กูแต่แล้ว โอ้ยทรงผมสายฝนเลยคือแบบ โหยุ่งโหยองเลยเนาะเพราะว่าตื่นมากกันบ้านเจ็ดโมงแล้วนะท่านผู้ชม นะ นี่ บรรยากาศตอนเช้าเนาะแต่ว่า เขาไปเล่นสงกรานต์หมดแล้วยังบ่เห็นบ่มีไผเลย มื้อนี้เป็นมื้อสงกรานต์มื้อสุดท้าย เอออันนี้เป็นเป่าขี้แกบ เอ๊ะ ไม่ได้ เฮ็ด เฮ็ดเป่าเฮ็ด เป่าตกแล้วนะพ่อ เป่าตกแล้วฮัน ตอนนี้ฮะก็ฮอด หน้าเฮาเรียบร้อยเนาะนี่อันนี้ก็คือเถียงหน้าเฮา เถียงหน้าน้อยตองแนงละตองแนงตองแนง อันนี้เป็นงัวของเฮาเนาะ อ่ะตัวอื่นไปซะโอ้ตอนนั้นกระเมนนี่ตอนนั้นกระเมนเด้อ นะฉันไม่ได้จนนะ ใส่ฝนไม่ได้จนได้มีโง่อ่าประมาณสามสิบปลายตัวเนาะ เท่าไหร่พ่อโง่เฮาจักตัวพ่อ จักตัวพ่อ โอ้ย เพิ่นว่าสามสิบหกตัวเพิ่นว่า ก็รวยอ่ะ หน้าก็กว้างไง เห็นไหม หน้าก็กว้างมากเลยอ่ะสองสามถุงอ่ะอ๋อจะไปจนอย่างยูฮันยะเล่า เออนี่เห็นบ่โง่ตัวบักใหญ่บักใหญ่ กินสงกรานต์ก็หมดสองตัวอ่ะ กินสงกรานต์ก็หมดสองตัวเบาๆอ่ะเอาจะไปจนอย่าง ผีบ้าผีบอกคอแตกไงยะเล่า เออวุ่นวายนะสุนี่ จะไปหาวาวว่ากูจนเด้อ ตบปากสุหัน น่ะ อันนี้ก็ มาใส่อะไร โอ้ยมันก็สิตกเลยนี่นะขี้แกบใส่ใส่ขี้แกบหน้าเนาะให้มันงามฮะต่ำสู่ ไปเล่นสงกรานต์อย่างว่าอย่าเล่า จักว่าเวียกงานนี่ฮะ ซุ่มเวียกมางานการมาสร้าง ซุ่มผีปอบมาคือกูนี่ มาซอยพอซอยแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานที่เป็นมินจะไปลินอย่างอยู่ฮัน เฮ้ย รวยวัสุดอะนะฮะฮะ ตอนนี้เด้อเดี๋ยวฉันไปอันเอาขี้แกบยายชนะก่อน เนาะอันนี้ก็คือสงกรานต์ของเฮาเนาะ วันที่สิบห้า เออประมาณวันที่สิบหกเนาะเมื่อวานนี้เฮาก็ไปเล่นหลายบอนแล้ววันนี้ก็ทำงานก่อนที่จะไปเล่นนะ จะไปซ้ำ โอ้ ทำไมให้สู้อย่างเรามันต้องตกระกำลำบากอย่างนี้ คุณพ่อไม่เข้าใจเลยว่าเราเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังระดับประเทศ โอ้ยอันนี้ตกสู่ คุณพ่อเขาไม่เข้าใจหรอกว่าเราเป็น เซเลบนะแล้วมาใส่คือหมูขึ้นมาในสู่เห็นบ่ มาใส่แบกที่แกแบบหมูแม่สมูสมาโอ้ยไปได้ ใส่ฝนมาแม่ค่าทาสหรือใส่ฝนรวย ใส่ฝนรวยอย่างนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่เข้าใจเลย โอ้ย นะ เดี๋ยวใส่ฝนขออนุญาตยายอันนี้ก่อนนะทุกคนเนาะ ยายเอ่อ ขี้แกบก่อนเนาะ แป๊บหนึ่ง บ่แป๊บแล้วหลักว่า ประมาณเศร้าปลายเป่า นี่ ตอนนี้ก็เรียบร้อย โอ้ย และตอนนี้พวกเราก็กำลังจะกลับเนาะ เพราะว่าแล้วแล้วยี่ นี่อันนี้คือสภาพยามแรงเนาะ มาใส่อาแก้ว ได้ปะ อี ไปกินข้าวแดงแล้วกลุ่มมันนี่ อันนี้อันนี้ก็โง่ใส่ฝนเนาะประมาณจักโตวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไปก็สักสี่โตเนาะเงินเออโง่รวมทั้งเบิด นี่เพิ่นยายเพิ่นมาแง่ไข่แดงเนาะ ยายข้างบ้านไง ด่าเก่งมากเลยท่านผู้ชม ยายข้างบ้านคือด่าเก่งมาก โอ้โง่ป่ะนะ ว่าไฟอีตู